เหมือนสนิมนะคะ แล้วก็เป็น เหมือนเป็นฝุ่นเล็กๆนะคะ เป็นฝุ่นเล็กๆ แล้วก็สามารถปลิวไปได้ตามลมนะคะ นี่ค่ะ
บอนของเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังประสบปัญหาแบบนี้นะคะ เจอราสนิมเดี๋ยววันนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาดูถึงสาเหตุนะคะ การเกิดโรคนี้นะคะ ราสนิมในบอนของเรานะคะ แล้วทำให้บอนของเรามีลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนตามใบจะมีจุดรอยจุดไหม้ดำแบบนี้นะคะ ทิ้งใบก่อนเวลานะคะ ทิ้งใบก่อนเวลาแล้วก็ สาเหตุของเขาเกิดจากอะไรวิธีดูแลจะทำอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนจะพาเพื่อนๆมาดูเลยค่ะ
เกิดโรคนี่ค่ะ ใบไหม้เกิดราสนิมแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ค่อยได้เดินมาดูเลยค่ะ อยู่ ก็คือปลูกเขาไว้แล้วก็รองน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ อาการเขาจะเป็นใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองแล้วก็มีจุดแล้วก็ขอบใบก็จะไหม้แบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะคะ มีอาการแบบนี้วันนี้ดูเลยอาการของบอนสีนะคะ
ลักษณะอาการ
ที่เกิดราสนิมจะเป็นแบบนี้นะคะ ตามใบจะมีจุดรอยไหม้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่จะตัวนี้ใบนี้เริ่มเป็นแล้วนะคะ มาดูต้นเล็กๆค่ะ ก็จะมีอาการเหลืองนะคะ อยู่ตรงนี้ก็คือสวนสวยเฉพาะไว้หลายๆพันเลยค่ะ น่าจะเป็นกวนอิมนะคะ ตัวนี้สาวน้อยปะแป้ง แล้วก็จะมีช้างเผือกนะคะ ตรงนี้จะเป็นกวนอูค่ะทุกคนนี่เห็นไหมดูค่ะ ดูใบเขาเริ่มจะมีอาการขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เขายังมีหลอดใหม่นะคะ ทุกคน หลอดใหม่ของเขาก็สวยงามใหญ่มากเลยนะคะ ต้องรีบแก้ปัญหาให้เขานะคะ ถ้าไม่งั้นหลอดใหม่ที่ขึ้นมาจะมี อาการเหมือนกันใบไหม้ใบขาดแล้วก็ใบ ขอบไหม้เหมือนกันนะคะ นี่อันตรายกับบอนของเรามากๆเลยค่ะ สาเหตุนะคะ พวกราสนิมเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์ด้วยการแตกสปอร์นะคะ แตกสปอร์แล้วก็ปลิวลอยไปตามลมนะคะ ช่วงหน้าหนาวเขาถึงได้ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะคะ ขยายพันธุ์แล้วก็มีปัญหากับบอนของเรามากๆ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวจะมีลมพัดอยู่ตลอดเวลา เขาจะปลิวมาตามลมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาตามพวกมดแมลงต่างๆนะคะ ที่ไต่อยู่ตามขอบกระถางของเรา เขาจะติดมาตามตัวนะคะ ก็เหมือนว่าเหมือนผีเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ บินไปนะคะ เกาะที่ต้นไม้ที่มีเชื้อราสนิมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บินมาเกาะตามต้นไม้ในสวนของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสาเหตุนะคะ ที่ทำให้บอนของเรานะคะ เกิดราสนิม ตรงนี้เลยค่ะทุกคน จะพามาดู นี่ค่ะ ใครที่มีต้นลีลาวดีนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะทุกคน ใครที่มีต้นลีลาวดีแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นราสนิมเลยค่ะ เป็นต้นตอของราสนิม เพราะว่าราสนิมเขาจะชอบมากๆเลยค่ะ กับการที่จะมาอยู่กับต้น ลีลาวดีแบบนี้นะคะ เขาจะเกิดอยู่ที่บริเวณใต้ใบแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ราสนิมเขาจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ
อยู่กับต้นลีลาวดีนะคะ เขาจะมีสีเหมือนสนิมนะคะ แล้วก็เป็น เหมือนเป็นฝุ่นเล็กๆนะคะ เป็นฝุ่นเล็กๆ แล้วก็สามารถปลิวไปได้ตามลมนะคะ นี่ค่ะ บอนสีของสวนสวยนะคะ ไม่ต้องไปติดโรคมาจากที่ไหนเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นตออยู่ในสวนของเราเองนะคะ ต้นลีลาวดีหน้าหนาวนะคะ ส่วนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นนะคะ จะเป็นโรคนี้ เพราะว่าใต้ใบของต้นลีลาวดีนะคะ เขาจะไม่ค่อยได้เจอน้ำนะคะ ไม่ค่อยได้ถูกน้ำถูกแสงแดดนะคะ ก็จะเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ของต้นราสนิมนี้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าใครมีต้นลีลาวดีแบบนี้นะคะ แล้วใต้ต้นหรือว่าในสวนของเรานะคะ ปลูกต้นไม้พวกบอนพวกอะไรไว้นะคะ จะต้องกำจัดนะคะ วิธีกำจัดนะคะ ราสนิมก็คือถ้าเราเอาแบบว่าไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ เพราะว่ามันเป็นในบ้านเรานะคะ ก็คือใช้น้ำหมัก ก้านใบมะละกอนะคะ เราไปหักมาเลยค่ะ ใบมะละกอ แล้วก็เอามาหั่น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 นะคะ หั่นไว้เยอะๆเลยค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เอาไปแช่น้ำให้ยางในใบมะละกอนะคะ ออกมาในน้ำนะคะ ออกมาละลายใส่ในน้ำแล้วเราใส่ป๊อกกี้นะคะ หรือถังฉีดขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้นลีลาวดีค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วนำมาฉีดพ่นใต้ใบแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นเข้าไปบริเวณใต้ใบแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการช่วยยับยั้งนะคะ แต่ถามว่ามันจะกำจัดได้เลยไหม ไม่ถึงขนาดกำจัดได้ขนาดนั้นนะคะ เนื่องจากเราไม่อยากใช้สารเคมีนะคะ เราจำเป็นต้องฉีดพ่นบ่อยๆค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยได้ ส่วนหนึ่งนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ก็ทำง่ายนะคะ โดยไม่ใช้สารเคมีคือเด็ดใบนะคะ เด็ดใบพวกที่มี ราพวกนี้นะคะ เอาไปทิ้งให้หมดเลยค่ะ ใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งนะคะ ใส่ถุงพลาสติกให้มิดชิดไปทิ้ง เพื่อที่ป้องกันการปลิวกระจายไปของพวกราสนิมนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยลดนะคะ ลด อัตราการเป็น โรคราสนิมของพืชในสวนของเราได้ลงได้นะคะ ต้นบอนของเราที่เกิดราสนิมแบบนี้แล้วนะคะ นี่จะมีทั้งราสนิมนะคะ แล้วก็เกิดอาการใบ เนี่ยค่ะ ใบเป็นโรคราสนิม แล้วก็ลักษณะการรองถาดน้ำนะคะ ที่ไม่ถูกต้องของเราแบบนี้นะคะ ก็คือปล่อยให้น้ำเน่าเสียดำเหม็นแบบนี้นะคะ มันจะส่งผลให้บอนของเรานะคะ เริ่มเปื่อยเริ่มเน่านะคะ ส่วนตัวไหนที่ โตแล้วนะคะ โตแล้วสามารถ ทนทานต่อความเปื่อยเน่า แล้วก็ราสนิมได้นะคะ แต่แทนที่เขาจะเจริญเติบโตเขาเป็นการหยุดชะงักนะคะ หยุดชะงักการเจริญเติบโตนี้ต้นนี้นะคะ ในกระถางพวกนี้นะคะ ปลูกมาไม่ต่ำกว่า 5 เดือนนะคะ ทุกคน อายุการปลูกของเขานะคะ ไม่ต่ำกว่า 5 เดือน เพราะเป็นการเพาะผ่าชิ้นหัวแล้วก็มาวางโรยไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะ ตั้งแต่ 5 เดือนนั้นนะคะ ยังไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยค่ะ ทุกคนนี่คือ ก็มีแห้งบ้างนะคะ บางอาทิตย์เขาแห้งไป เราก็ปล่อยไปค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเติมน้ำนะคะ ช่วงไหน ที่เรารดน้ำเราก็เติมใส่ให้จนเต็มแบบนี้เลยค่ะ ก็คือไม่ได้ใส่ใจดูแล เขามากๆเลยนะคะ เขาก็พยายามเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดเนี่ยค่ะฮกหลงเราก็กำลังเหมือนจะเริ่มกัดสีนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อายุ 5 เดือน 4 เดือน 5 เดือนแล้ว 5 เดือนจะ 6 เดือนแล้วมั้งคะเนี่ย เขาจะเริ่มมีอาการเหมือนอยากจะกัดสีนะคะ แต่ก็มาเกิดอาการใบหงิกๆงอๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเกิดโรคนะคะ ตัวเขาไม่แข็งแรงนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะก็เหมือนกันก็คือการตัดใบนะคะ ที่มีโรคนะคะ มีเกิดเชื้อโรคเชื้อราแบบนี้นะคะ เราตัดให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องเหลือไว้ ตัดไว้ ตัดแบบนี้นะคะ ตัด ติดชิดโคนต้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เอาไปทิ้งนะคะ ทุกคน นี่เราตัดเลยค่ะ
ใบนี้ก็ติดเชื้อนะคะ เราก็ตัดออกค่ะทุกคน กรรไกรไม่ค่อยคมนะคะ ใบนี้นะคะ ติดเชื้อมาแล้วเราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ พวกใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ เป็นเยอะนะคะ เป็นเยอะพวกนี้เป็นเยอะเราจะตัดใบทิ้งให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องเหลือไว้ค่ะทุกคน เราจะตัดออกให้หมดนะคะทุกคนคือตัดให้หมดเลย ตัดให้หมดเลย เสร็จแล้วทีนี้เราพาเขามาลื้อกระถางนะคะลื้อกระถางเอาหัวบอนนะคะ ที่มันอยู่ในพวกนี้นะคะ เอาไปล้างนะคะลื้อออกมาเสร็จล้างแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ในดินใหม่ในสภาพแวดล้อมใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายกระถางออกไปจากใต้ต้นลีลาวดีตรงนี้นะคะ ที่เป็นแหล่ง ของราสนิมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ คือวิธีการนะคะ ส่วนวิธีการรื้อล้างรากกระถางนะคะ ส่วนสวยได้ลงไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ หลายคลิปแล้วเพื่อนๆก็คงจะเคยดู ส่วนคนไหนยังไม่ได้ดูนะคะ ยังสงสัยวิธีการรื้อกระถางล้างรากแล้วก็ปลูกใหม่ทำอย่างไรนะคะ ก็คือไปย้อนคลิปดูได้เลยนะคะ วิธีแก้ปัญหาโคนเน่ารากเน่าอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะใช้วิธีการรื้อกระถางล้างเก็บเอาหัวเง่าของเขานะคะ ของบอนมาล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีตัดรากที่มันเน่าทิ้งนะคะ ตัดหัวที่มันเน่าทิ้งแล้วก็นำมาปลูกใหม่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือวิธีการนะคะกำจัดโรคราสนิมดูแลพืชที่บอนของเรานะคะ ที่เป็นโรคราสนิมของเราให้นะคะ ให้สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ต้นที่มีโรคออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราให้ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เอาไปทิ้งขยะมัดดีๆนะคะเอาไปทิ้งขยะก็จะง่ายที่สุดนะคะ หรือเอาไปเผาหรือเอาไปกลบฝังดินก็ได้ค่ะ ตามแต่วิธีใครจะสะดวกนะคะทุกคน
ส่วนในกระถางแบบนี้นะคะ มีการรองน้ำที่ไม่ถูกวิธีนะคะ ก็คือปล่อยให้น้ำในถาดรองนี้เน่านะคะ และก็มีการรองน้ำนะคะ ที่สูงเกินไปนะคะ การเจริญเติบโตของพืชตระกูลบอนของเราเขาก็จะไม่ชอบนะคะ น้ำกลายเป็นน้ำขังนะคะ ส่งผลให้ดินในกระถางของเราเน่าเสียนะคะ การรองน้ำที่ถูกวิธีก็คือควรรองแค่เฉพาะ ก้นกระถางแบบนี้นะคะ ก็คือให้เราต้องยกกระถางขึ้นมาให้สูงๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้คือตูดกระถางใช่ไหมคะ เราให้แช่แค่ประมาณแค่นี้นะคะ ให้น้ำนะคะ แช่ลงไปแค่ตูดกระถางแค่นิดเดียวก็พอนะคะ เราอย่าไปแช่จนจมแบบนี้นะคะ ยิ่งกระถางเล็กๆแบบนี้ค่ะ จะส่งผลให้ ดินที่อยู่ในกระถางของเรานะคะ เกิดอาการเน่าเสียบอนก็หยุดการเจริญเติบโตได้นะคะลำต้นทรงจะไม่สวยแบบนี้เลยค่ะ มีหลายๆสาเหตุรวมกันนะคะ การปลูกบอน ตัวนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ ที่สวนสวยทำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพาะไว้แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจนะคะ แล้วก็ รองน้ำไว้นะคะรองน้ำไว้แบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ได้สนใจนะคะ ภาชนะในการรองน้ำก็ค่อนข้างจะสูงเกินไปนะคะ ดูสิคะตัวนี้ภาชนะข้างนอกในการรองน้ำนะคะ กับกระถางที่อยู่ข้างในนะคะ น้ำนี่ปริ่มเลยค่ะ ลักษณะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการปลูกต้น บอนพวก โคโลคาเซียนะคะ ปลูกบอนแบบนี้ก็จะเป็นการปลูกแบบโคโลคาเซีย แต่บอนสีของเราแบบนี้เขาไม่ต้องการนะคะ แบบนี้เขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะขนาดนี้นะคะ แค่ต้องการความชุ่มชื้นแฉะใน กระถางเฉยๆเขาไม่ได้ต้องการจะแช่น้ำอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สวนสวยนำมาบอกเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะปลูกบอนนะคะ อย่างไรนะคะ แม้จะเป็นต้นเบบีต้นเล็กอย่างนี้ ให้เขาสวยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระถางเบบีของฮกหลงเหมือนกันค่ะ ตัวนี้การปลูกนะคะแทบจะไม่ได้รองน้ำด้วยซ้ำไปค่ะทุกคนเนี่ยค่ะรองน้ำแค่ช่วงที่มีลมหนาวพัดมาแล้วก็แดดนะคะ เห็นไหมรอยการรองน้ำของเรานะคะ มันจะอยู่แค่ประมาณแค่นี้นะคะ แค่ตูดของกระถางนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาจนสูงแบบนี้นะคะ เราจะไม่ให้น้ำขึ้นมาเยอะนี่ค่ะ ก็คือการดูแลต้นบอนที่ถูกวิธีเห็นไหมคะ ต้นนี้คือเพาะมานะคะ ที่หลังอีกค่ะ ที่หลังของตัวที่มีปัญหานั่นอีกนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเขาออกดอกออกยอดนะคะ นี่ค่ะ แต่ละต้นนี้สุขภาพดีนะคะ ใบเขียวมันวาวเลยค่ะ ฮกหลงนะคะ อายุ3 เดือนเองค่ะ 2-3 เดือนประมาณนี้นะคะ ในกระถางนี้ แล้วเขาแทงหลอดนะคะ แทงหลอดต่อเนื่องนะคะ ทุกคน ใบแรกๆก็คือตัดทิ้งไปหมดแล้ว เพราะว่าเขายังเป็นบอนเบบีเราจะไม่เก็บใบแรกๆเขาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ต้นเขาโตเร็ว เราก็จะตัดใบแรกๆที่เขาเกิดขึ้นมา มันก็จะใบเล็กๆแบบนี้ค่ะทุกคน เล็กกว่านี้อีกค่ะ เราก็พอมียอดใหม่แบบนี้นะคะ พอมียอดใหม่ หลอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ทยอยตัดใบเก่าๆทิ้งไปนะคะนี่ค่ะเขาก็จะเจริญเติบโตเร็วนะคะ นี่ก็คือพวกนี้เขาก็ ถอดยอดใหม่เรื่อยๆนะคะ โรคอะไรเขาก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าเราจริงๆอ่ะเราแค่เอาใบนะคะเนี่ยค่ะใบก้ามปูแห้งนะคะตากแดดให้แห้งๆเลยนะคะนำมาคลุมหน้าดินให้เขาควบคุมความชุ่มชื้นอยู่ในกระถางของเขาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะสำหรับการปลูกบอนนะคะ การรองน้ำจริงๆอาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำเพราะว่ากระถางนี้นะคะรองน้ำเฉพาะช่วงที่เป็นหน้าหนาวช่วงที่ลมแรงๆและแดดจัดนะคะและแดดจัดเราก็จะรองน้ำให้เขาเพิ่มนะคะก็คือไม่ได้ว่ารองไว้ตลอดเวลาหน้าหนาวหน้าฝนหน้าแล้งอะไรอย่างนี้นะคะการรองน้ำก็มีส่วนสำคัญนะคะในการช่วยให้ บอนของเราเจริญเติบโตนะคะ นี่ค่ะยกมาแป๊บเดียวนะคะเห็นไหมคะสปอร์ของพวกรานะคะราสนิมนี่หล่นใส่แล้วค่ะต้องรีบนะคะต้องรีบกำจัดเลยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ค่ะยกมาแค่แป๊บเดียวนะคะ ตรงนี้ยกกระถางดีๆมาแป๊บเดียวนะคะสปอร์เขาร่วงหล่นใส่นะคะสปอร์ของเจ้าราสนิมนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราต้องรีบกำจัดนะคะล้างออกนะคะล้างออกแล้วก็เอาย้ายกระถางนี้ไปไว้ที่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่ไม่ให้เขาจะเกิดปัญหาโรคราสนิมต่อไปนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ถ้าเพื่อนๆชอบ
Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันอีกค่ะมีเคล็ดลับดีๆนะคะเกี่ยวกับโรคพืชโรคบอนต่างๆเดี๋ยวเรามาหาวิธีแก้ไขและป้องกันกันไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ